ชีวิตของเรา
ชีวิตของเรา
สมศรีหีบหับ
สมศรีหีบหับ
นี่คือชื่อของเรามีคนรัก
มีคนรัก
คนรักก็ทิ้งไป
คนรักก็ทิ้งไป
ที่ชื่อ
ที่ชื่อ
ธนูทวยคงควรคอย
ธนูทวยคงควย
พูดซะพระเอกกูหลุดมาเป็นดุ้นเลย
ข้ามเลยดีกว่าบอส
อะไรนะ
ข้ามเลย
พูดช้าๆดีกว่า
ช้า
เดี๋ยวสะกดตามผมนะ
ค่ะ
ธนูทวย
ธนูทวย
คองอคง
คองอคง
คอวยควร
ฮะ
เขาหน้าถูกแล้วมึงเรียนจากโรงเรียนไหนมา
ก็โรงเรียนเดียวกับพี่เขาเนี่ย เนี่ยธนบุรี
ข้าม
ข้ามดีกว่าเป็นลูกชายเจ้าของร้านทอง
โอเค
เป็นลูกชายเจ้าของร้านทอง
อาเฮียหลีอาหลีเฮีย
อาเลียหี
มันเป็นร้านของคนจีน
เหรอจะหยาบดิไม่หยาบ
จำได้ไหม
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 ไม่มึงอะจำได้ไหม ที่พูดมาจำได้ไหม
เอาหมดเลย
พระเอกเลยดีกว่า
ได้
พระเอกต้องมาของ้อคืนดีนางเอก
ตูดลายเลย
เฮ้ย มึงนี่ก็ขี้สงสัยผู้ใหญ่นั่งเต็มงานเลย
ไม่สงสัยเราก็ต้องถามใช่ไหมผมเป็นคนซื่อ
มาของ้อคืนดีนางเอกนางเอกยืนตรงนี้
ต้องเป็นง่อย
ต้องเป็นง่อย
โอเค
และพูดตามผมพระเอกพูด5 4 3 2 action มันชอบเลยมึงอะไร มึงเป็นอะไรเนี่ย ถอดหมวกออกถอดหมวกออก
เดี๋ยวก็ถอด
โอ้โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากครับผมเอ้ยเดี๋ยวพี่ผมเกิดวันเสาร์ถูกโฉลกกับสีม่วงนะ
ขอบคุณมากฮะ
ขอบคุณครับผม
เหมือนหัวจะแตกขอเพิ่มได้ไหมพี่
นี่ เอ้ยเดี๋ยวพี่ครับ backup อีก13ชีวิตเลยครับข้างหลังเนี่ย โอ้ขอบคุณมากครับผมอ่ะนักดนตรี
นักดนตรีด้วยเอาให้นัก
โอเคให้นักดนตรีเลย นี่ อ่ะมาของ้อคืนดีนางเอกพูดตามผม สีจ้า
อีจ้า
เนี่ย อะไรอะ
อะไรมึงมาอี
ไม่หยาบ
อ้าว
นางเอกชื่อสีพระเอกปากเบี้ยวพูดไม่ชัดเลยเป็น
อีจ้า
ไม่หยาบไม่จับสีจ้า
อีจ้า
พี่รักสี
พี่รักอี
พี่อยากจะอยู่ใกล้ๆสี
พี่อยากอยู่ใกล้ๆอี
สี
อี
สี
อี
หน้าสีอยู่ข้างบนดูดิเฮีย ข้างล่างมันสีทนได้ เออ สีจ้ะ
อีจ้า
พี่รักสี
พี่รักอี
พี่อยากจะอยู่ใกล้ๆสี
พี่อยากอยู่ใกล้ๆอี
อยากจะกอดสี
อยากจะกอดอี
อยากจะหอมสี
อยากจะหอมอี
อยากจะไซสี
เลียเลยได้ไหม
เลียอะไรของมึง
เลียด้วยวาจา
อ๋อเลียด้วยคำพูดไม่หยาบสีจ้ะ
อีจ้า
อันนะ
อันน่ะ
สีบ้า
อีอา
สีว่าอีอาถูกแล้ว
ปากเบี้ยวไง
ไม่เอา สีจ้ะ
อีจ้า
พี่ทำงานทุกวันเนี่ย
พี่ทำงานทุกวันเนี่ย
ก็เพื่อสี
ก็เพื่ออี
กูเห็นมันบ่อยอาบอบนวดไอยาลา สีจ้ะ
กูก็ไปกับมึงเนี่ย
สีจ้ะ
อีจ้า
สีจ้ะ
อีจ้า
ขนาดเวลาพี่กินข้าว
ขนาดเวลาพี่กินข้าว
หน้าสีลอยเต็มจานข้าวพี่เลย
หน้าอีลอยเต็มจานข้าวกูเลยอ่ะ ไอ้เหี้ยแดกไม่ได้น้ำมันเยอะ
ไม่ใช่เรานึกถึงหน้านางเอกนึกถึงหน้าเมียเรา นางเอกพูดมึงกลับมาทำไม
มึงกลับมาทำไม
นางเอกพูด
กูมึนอีแล้วเนี่ย มึงตีเยอะ
ให้สีพูดมึงกลับมาทำไม
มึงกลับมาทำไม
ไอ้ผู้ชายชั่ว
ไอ้ผู้ชายชั่ว
ไอ้ผู้ชายเลว
ไอ้ผู้ชายเลว
โถ
โห ไอ้เหี้ย
จ้า โอ้ย เดี๋ยวอีหนู
อะไร
มึงทะเลาะกับผัวที่บ้านมาใช่ไหมเนี่ย
เขาบอกไอเฮีย
อ๋อ